สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ และที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือพระมหาธาตุรามัญเจดีย์องค์ใหญ่ มีความสวยงามค่ะ และที่นี่ก็คือวัดทรงธรรมวรวิหาร ซึ่งเป็นวัดพระอารามหลวงชั้นโทอยู่ที่พระประแดงสมุทรปราการ ด้านขวาที่เพื่อนๆเห็นนะคะ จะเป็นธงตะขาบเนาะ มีทั้งหมด 5 ช่องนะคะ แล้วก็มีความยาว 9 ป้อง เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งค่ะ ส่วนพระมหาธาตุรามัญเจดีย์องค์ใหญ่นะคะ จะประดับประดาด้วยเสาหงส์ ธงตะขาบที่เมื่อกี้พูดถึงเนาะ ที่แสดงถึงความเป็นมอญที่ชัดเจนค่ะ นอกจากนี้ทุกปีวัดจะมีงานประเพณีแห่เสาหงส์ธงตะขาบในช่วงสงกรานต์ด้วยนะคะ มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับเรื่องธงตะขาบนะคะ ธงตะขาบถือว่าเป็นเครื่องถวายพุทธบูชาแด่พระพุทธเจ้าค่ะ ซึ่งมีความหมาย เดี๋ยวเราจะได้ชมธงตะขาบอีกครั้งหนึ่งนะคะ วัดนี้นะคะสร้างขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่2พร้อมๆกับการสร้างเมืองพระประแดงเลยค่ะ โดย ว่ากันว่ากรมพระราชวังบวรมหาเสนานุรักษ์ร่วมกับชาวเมืองเป็นผู้สร้างค่ะ แล้วก็ให้เกียรติกับรัชกาลที่2เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่รัชกาลที่2ผู้บำรุง พุทธศาสนาจนรุ่งเรืองจึงตั้งชื่อว่าวัดทรงธรรม อันนี้นะคะธงตะขาบเนี่ยจะมีความกว้าง 5 ช่องหมายถึงศีล5แล้วก็ความยาว 9 ปล้อง ของธงเนี่ยเมื่อรับรวมทั้งสิ้นเนี่ยจะมีทั้งหมด 45 ช่องนะคะ ซึ่งสื่อถึงจำนวนพรรษาของพระพุทธเจ้า ส่วนสองตา หนวด เขี้ยว ก็คือสติสัมปชัญญะ หิริโอตตัปปะ และความกตัญญูรู้คุณค่ะ ก่อนจากไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ